สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง อันนี้เฮาก็พากันไปตัด
บ่
อัน
ปอกซื่อๆก็แตก
กกมะฮุงมานะเมื่อกี้นี้เนาะ
แตกเนาะ
เมื่อกี้นี้ไปตัดมาหนึ่งต้นพี่ๆฮะ
บ่ยาก บ่ มันแตกแต่ร่นแล้วแต่เปลือกมันหุ่มเฮาปาดเปลือกออกมันแข็ง
เออพี่ๆพี่ๆเขาก็ลูกบ้านเขาใจดีนะนี่เขาก็จะให้มะพร้าวมาคนละหน่วยเนาะ แล้วก็พร้อมเงินด้วย เงินหนึ่งร้อยบาทโหสุดยอดจริงๆเลยนะ
โอ้ย เฮ็ดได้เลยนี่ คือออกคือนี่
บ่ได้กิน <laughs> จุดท้ายบ่ได้กินนี่พาบ่เป็นบ่แม่นพี่น้องเลยบ่ได้กินจุดท้ายน้องพาเต็มเลือกบ่ถือ <laughs> เพิ่นเลือกบ่ถือเลือกบ่ถือเลือกบ่ถือ
ฟ้าเต็มเลยได้นี่
เลือกบ่ถือ
เอาไปแม่เปีย
คอยคอยเลือกถือแล้วโอ้โหคือสิแซ่บเลยวะ
เอา
คือสิหวานเลย
ขอชิม
เอาชิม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 โอ้ยเป็นจังได
อย่าให้เยอะเลยเอาไปพวก
นี่ ลูกบ้านลูกบ้านใจดีมากเลยให้เงินมาพร้อมหนึ่งร้อยบาทป้าเป็นจังไดจ้ะวะ
ไปนะฮะในวันนี้
<laughs> เดี๋ยวก็ไปหาเอื้อยนะเด็กเนาะ
เอื่อยยัง
ตอนนี้งานที่เฮาอันนั้น มีไว้เลยนี่ยังบ่ทันแล้ว พี่คนนั้นยัง
บอกว่าจะบอกไง
บ่เดี๋ยวเขาไปปอกเอง เขาบ่ไว้ใจแล้วจะเฮ็ดแตกเบิดเดี๋ยวเขาจะไปกิน <laughs> สิไปให้นี่หนูกินน้ำมันบ้าง เนาะ มะพร้าวบ้างเนาะ
แบบว่าหมู่ที่มันตกคือจะว่าไปปาดแล้วบ่มีตัวรัดบัดนี้
มันบ้างนี่เบิ่ง
บ่หมดเลยเด้ตัวหัดมันก็ปอกบัดนี้แบบ
อืมมันบ่มีได้กินแต่น้ำมะพร้าวนี่มะพร้าวช่างเขินมะพร้าวหอมบ่ บรรยากาศยาม แรงๆเนาะไก่เฉลืองงานมืดพ้นคือเก่ามื้อนี้ บรรยากาศก็ดีคักเลย
ขนาดเนาะ
ลูกบ้านก็ใจดีอีหลีนี่เนาะ ได้คนละห้าสิบบาท ไปซื้อก้อยเนื้อได้แล้วนี่ก้อยเนื้อได้เลยนะพี่น้องนี่ก้อยเนื้อได้เลยนะชุดหนึ่งถ้าเอาไปซื้อทำเองนี่ได้อยู่ครึ่งโลเนาะ ครึ่งโลได้นี่ ครึ่งโลได้อยู่
โอ้บางคักเลย
ใช่
นี่นะ
โอ้บางโพดมะพร้าวนี่เขาไว้กินน้ำเขาไม่ได้กินใจ
เนาะ
อือ
แกงกิน
อ๋อ โชคดีอีหลีลูกบ้านใจดีเลยนะลูกบ้านที่นี่เขาใจดีจริงๆ ให้ทั้งมะพร้าวให้ทั้งเงิน คุ้มเนาะงานนี่เนาะ คุ้มจริงๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอันพี่ลูกบ้านคนนี้เด้อที่ใจดีเนาะอุปถัมภ์มะพร้าวมาคนละหน่วยพร้อมเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
คุ้มจริงๆ
จบไว้ชนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า